ว่าฟางข้าวเฮานี่สิมีประโยชน์หลายอย่างเนาะ ปกคลุมต้นไม้ก็ได้ หรือว่าเอาไปเฮ็ด อู้ ได้หลายอย่างแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ตรงเฮาจะไปเฮ็ดอาหารแซนด์วิชปลานะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเฮ็ดอาหารลดต้นทุนนะครับเนาะ คือเฮ็ดจั่งใดวะติครับ เดี๋ยวบ่าวนองสิพาพี่น้องไปเบิ่งมื้อนี้ เพราะว่าส่วนหลายๆ ส่วนของเฮาก็จะมีไม้ตัดมาแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ เฮาตัดจากข้างบ้านเฮานี่แหละ เฮาก็มีฟาง เดี๋ยวมื้อนี้จะเอาลูกชายทั้งสองทั้งสามนะครับพี่น้องครับ มาซอยเนาะ นี่ครับ นี่คือน้องปาล์มเนาะ นี่น้องปาล์มครับผม นี่ก็น้องออยเด้อครับเด้อ บ่าวออย บ่าวปาล์มแม่เพิ่นว่าให้เป็นบ่าวเด้อพ่อน้องเพิ่นว่า นี่เพิ่นกำลังเป็นบ่าวครับพี่น้อง บ่าวปาล์ม บ่าวออย อีกผู้หนึ่งนั่นก็ปาล์มคือกันครับพี่น้อง ปาล์มเล็กนะ <laughs> ผู้นั้นเป็นมือกล้องให้บ่าวนองนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาเพิ่นมาเฮ็ดแซนด์วิชปลา เดี๋ยวเราจะเตรียม อันแรกก็คือไม้ปะ เอาไม้ไปเลย นี่แหละครับผม เดี๋ยวเราจะขนไม้ไปพุ้นเลย เอาผู้ละลำสองลำไปเลย นี่ มาเอาไปเลย เอาเลยเฮา บ่าวออยนะครับเด้อ <laughs> บ่าวออยไปแล้ว นี่แหละครับ บ่าวปาล์มไปก่อน พุ้นละครับ ย่างไปพุ้นเลย ครับ ย่างไปพุ้นเลยครับ เออ ไปเลย <laughs> เราจะขนไม้ไปพุ้นละครับ เราจะไปเฮ็ดอาหารแซนด์วิชปลานะครับเนาะ ย่างไปตรงนี้ก็คือ หน้านี่ก็คือเฮาดูดข้าวดูดหยังแล้ว เฮาก็จะเอาพวกฟางข้าวเฮานี่เฮ็ดให้มีประโยชน์ครับผม ก็คือเฮาจะเอาไปเฮ็ดแซนด์วิชปลานำแหน่ แล้วก็จะเอามาปกคลุมต้นไม้เฮานี่ครับ ต้นไม้เฮาก็หลาย เออ เอาไว้พี้เด้อ บ่าวปาล์ม บ่าวปาล์มเอาไว้พี้ ข้างหลังพี้ เออ โอเค นี่นะครับ เฮาก็จะเอามาเฮ็ดอยู่ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวสิลงไปตอกหลักก่อน อันดับแรก ตอกหลักแล้วก็เฮาจึงไปขนฟางมาอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ เอาไว้ ถือไว้ให้พ่อแหน่ นี่คือเฮาจะมาตอกหลักลงเลยครับ เดี๋ยวสิให้ผู้บ่าวทั้งหลายเพิ่นจั่งจะไปขนฟางเนาะ เฮาจะมาตอกหลักก่อน นี่ครับ จะเฮ็ดอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ ตอกลงไปไว้เลย เพื่อเฮาจะกันฟาง นี่ครับ ประมาณนี้ละ นี่ ตอกรัดฟางเวลานั้นเพิ่นบ่ให้เพิ่นไหลออกไปนะครับเนาะ พู้นปลาก็มาแล้วพี่น้อง นี่ ปลาก็ดิ้นมาแล้ว ว่าแต่เห็นเฮามา อันนี้ก็อยากมากินอาหารแล้ว ตอกอยู่ประมาณ 3-4 หลักนะครับ เพื่อกันบ่ให้ฟางเฮาเพิ่นอันนี้ไป ประมาณนี้ นี่แหละครับ เฮาก็สิตอกอยู่ประมาณนี้เนาะ เพื่อนะเฮาจะเอาฟางมาลงไว้ในนี้เลย เดี๋ยวให้บ่าวนองเฮ็ดอีกจักหน่อยก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดหม่องป้องกันฟางหรือว่าเฟียงบ้านเฮาเนาะ เฮาเอามาโพไว้แล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิไหลออกไปหาในหนองน้ำเฮา เพราะว่าตรงนี้คือเฮาป้องกันไว้ เวลานั้นเฮาจะเอาฟางเข้านะครับ มากองๆ ไว้นี่เนาะ ผู้ใดมีก็คือมีขี้งัว หรือว่าเป็นฝุ่นขี้งัวเนาะ เอามาทับถมกันก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ของบ่าวนองนี่ก็เดี๋ยวสิเบิ่งกันครับว่าขี้งัวเฮายังเหลือบ่ เพราะว่าเฮาเอามาใส่สวนผักเฮาเนาะ เดี๋ยวจั่งจะไปเบิ่งตอนเฮาเอาฟางมากองลงนี่เนาะครับเนาะ ไปกันเลยครับผม นี่แหละครับผม เพราะว่าตรงนี้คือเฮาจะเอาฟาง เฮาจะหุบฟางแล้วก็เอาไปกองใส่ที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวให้บ่าวสองบ่าวนี่เพิ่นหอบฟางไป บ่าวปามใหญ่กับน้อง กับบ่าวอ้อยนะครับเนาะ นี่ มาเฮ็ดเวียกซอยบ่าวนองครับมื้อนี้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเฮาจั่งจะไปเบิ่งพุ้นละครับ หม่องเฮาเอาไปกองไว้นะครับเนาะ ไปแล้วครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเฮาจะเอาไปใส่พุ้นละครับ หม่องเฮาเฮ็ดไว้นะครับเนาะ เตรียมไว้แล้ว คือเฮาจะเอาตัวนี้ไปใส่ในหม่องปลาเฮา หรือว่าแซนด์วิชปลา เอาลงเลย บ่าวอ้อยเอาลงไปเลย นั่นครับ โยนลงไปเลย เออ โยนลงไปอีกเลย นี่ครับ สิอยู่ประมาณนี้ครับ เฮาจะไปขนมาอีกเที่ยวหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันก็สิเหลืออยู่หั่นอีก เฮาจั่งจะเอามาใส่ไว้อีกเนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวจะขนมาไว้ บัดเวลานั้นเฮาจั่งจะเอาไม้นี่ทับอีกเทื่อหนึ่ง เวลาฟางเฮาหรือว่าฟางเฮาเพิ่นเปื่อยหรือว่าเน่าเนาะ เพราะว่าเว้าง่ายๆก็คือเปื่อยถืกกับน้ำนี่กลายเป็น มันก็สิเปื่อยออก บาดเวลาปลาเฮาก็จะมีอาหารกิน ถึงว่าปลาเฮานี่บ่ให้อาหารอยู่นี่เป็นเดือน เป็นเดือนนี่ปลาเฮาก็มีอาหารกิน คือเป็น เว้าง่ายๆก็แซนด์วิชปลาเนาะครับเนาะ เอาฟาง แล้วก็เอามาทับถมกันไว้หลายๆ ก็สิเกิดอาหารให้ปลาเฮากินได้ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นฟาง หลักการก็บ่ยุ่งยากครับพี่น้องครับ เฮาก็เพียงแต่ อันดับแรกก็คือมีไม้นะครับเนาะ ไม้ก็ตามบ้านเฮานี่ล่ะ ก็คือข้างบ้านนี่เฮาปลูกไว้ นี่คือไม้ม่วงไม้หยังซี้ ก็คือเอาตัดเอาง่าเพิ่นหรือว่ากิ่งเพิ่นที่หย่อนลงมานะครับเนาะ เฮาก็เอามาสักไว้จั่งซี้ครับ สักง่ายๆนี่ก็ตอกหลักตอกหลักลง เพื่อหยังบัดนี้ครับ เฮาคือเอามาตอกหลักไว้ เฮาป้องกันเวลาฟางข้าวเฮานี่ครับ ฟางข้าวเฮานี่เนาะ เพราะว่าเฮาป้องกันไว้ เวลานั้นเฮาเอามาใส่จั่งซี้แล้ว นี่ครับ เฮาก็จะเอามาทับทับทับถมกันอีกเทื่อหนึ่ง เวลานั้นเพิ่นก็จะป้องกันฟาง ฟางนี่ยุ่ยลงไปหาหนองเฮาเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือเฮาจะเฮ็ดให้หม่องให้เพิ่นได้มากินอยู่นี่เลย นี่ครับ ประมาณ เพราะว่านี่เฮาก็จะเอามาทับถมกันอีกเทื่อหนึ่ง นั่นครับ บาดกลายเป็นเฮาแนมเบิ่งแล้ว มันก็สิกลายเป็นมีระเบียบ นี่ครับ เป็นระเบียบเนาะ เพราะว่าปกติถ้าเฮาบ่ตอกหลักไว้ หรือว่าเอาไม้ขัดข้างหลังไว้นี่ก็ เฮามากองไว้สิ บาดปลาเฮามากิน เพิ่นก็สิลงไปหาหนองเฮาเลย มันก็สิกลายเป็นบ่งามเนาะครับเนาะ เฮาก็เฮ็ดให้มุมหนึ่งนี่แหละครับ ก็สิมีหม่องอาหารปลาเฮาตรงนี้ ถ้าผู้ใดมีฝุ่นขี้งัวเนาะครับเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนี่ก็เอามาปกอีกเทื่อหนึ่ง ปกเทิง เฮาก็เอาฟางข้าวมาโปะอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวบ่าวนองก็จั่งจะเอาขี้งัวครับมาใส่อีกเทื่อหนึ่งนี่ เดี๋ยวสิไปเอาขี้งัวมาเทเทเทใส่ เวลาเฮาก็จะเอามาทับอีกเทื่อหนึ่ง บ่ทันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ยังฟางอีกหลายอยู่ครับ เดี๋ยวให้บ่าวปามกับบ่าวอ๋อยเพิ่นไปเอาอีก ปะ ไปเอามาอีกเฮา จะเก็บเอาฟางอยู่ครับเด้อนี่ เพราะว่าฟางข้าวเฮานี่สิมีประโยชน์หลายอย่างเนาะ หนึ่งแหละครับผม เฮาปกคลุมต้นไม้เฮานี่ เอาน้ำรด หญ้าก็สิบ่เกิดครับ สองครับผมนี่ นั่นครับ ข้างๆคืองัวเฮาก็สามารถกินได้ เฮาก็เอาไปให้งัว หรือว่าอัดเป็นแท่งเป็นแท่งเก็บไว้ ได้ขวบปีเลยครับพี่น้อง ตรงนี้ก็มีประโยชน์หลาย ของบ่าวนองนี่ก็คืออัดไปแล้วทีหนึ่งนะครับเด้อ ตรงนี้เศษที่ฟางที่รถเพิ่นอัดบ่ได้เนาะครับเนาะ เฮาก็เอามาเฮ็ดให้มีประโยชน์อีก เอาไปให้ปลาเฮากิน เดี๋ยวจั่งจะเอาไปอีกครับผม ปะเฮาเอาไปลุยเลย นี่ครับ เดี๋ยวให้ผู้บ่าวสองคนเพิ่นเอาไปเลย นี่ เดี๋ยวก็แล้วครับ หุบไปเลยบาด เพราะว่าฟางข้าวตามทุ่งนาเฮานี่มีประโยชน์หลายอย่างเนาะ ปกคลุมต้นไม้ก็ได้ ปกคลุมต้นไม้ก็ได้ หรือว่าเอาไปเฮ็ด อู้ ได้หลายอย่างแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ น่ะ ไปอีกแล้วครับผม มาเลย อีกเที่ยวนี้คือสิแล้ว มีแต่ผู้บ่าวแข็งแรงแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้มาเป็นลูกเขยนี่ <laughs> ยังโสดอยู่ว่าซั่น นี่เห็นพ่อ เห็นบ่าวนองนะครับเนาะ มาเฮ็ดแซนด์วิชปลา เพิ่นก็เลยว่ามาพ่อ เดี๋ยวสิซอย เพิ่นว่า นี่ครับผม มาเลย ม่วนนี่ยามเฮาจั่งจะเอามาปกคลุมฟางข้าวเฮาอีกเทื่อหนึ่ง โยนลงไปเลย น่า เวลาเฮาจั่งจะเขี่ยเฟียงลงไป นี่ครับ นี่ ตรงนี้ก็คือเฮาจะจั่งสิเขี่ยเฟียงลงไปเด้อบัดเด้อ เฮาก็สิเอาไปพี้จักหน่อยครับ เพราะว่าหม่องนี้เดี๋ยวจั่งจะเอาไอ้ขี้ฝุ่นเฮาเนาะครับเนาะ ขี้ฝุ่นงัวครับมาใส่ ต้อมๆ มาจักหน่อย เพื่อจะเอามาไว้ใกล้ๆ นะครับ ทับถม ทับถมกันได้เลย เวลานั้นก็ปลาเฮามากินได้ นี่ครับ บาดเฮาก็จะมีไม้เฮานี่ครับ เอาข่มเพิ่นลงบาด เป็นไม้ ทับไว้เลย เวลานั้นเพิ่นก็จะลงไป เวลาเพิ่นย่อยสลายนะครับเนาะ นี่ครับ อีกอันหนึ่ง นี่ทับไปเลย ไม้เฮาก็สิมีประโยชน์คือกัน นี่ นี่ครับ แล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เวลาน่ะจั่งเอาฝุ่นขี้งัวนะครับ มาโพะเทิงอีกเทื่อหนึ่ง เฮาก็โรยๆๆ ใส่เนาะครับเนาะ ผู้ใดมีหลายๆ อย่างก็เอาใส่ได้ เพราะว่าตรงนี้ก็คือเป็นสูตรที่บ่ตายโตเนาะ ไผเฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับผม เพียงแต่เฮาจะเอามาเฮ็ดคล้ายๆ กันนี่ครับ เอามาตอกหลักตอกหยังใส่เนาะครับเนาะ ตรงนี้แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเฮ็ดแซนด์วิชปลาแล้วเนาะครับเนาะ นี่เบิ่ง เบิ่งครับผม นี่แหละครับผม ก็สิมีประโยชน์ให้ปลาเฮาเนาะครับเนาะ กุ้งหอยปูปลานะครับพี่น้อง สิมีหม่องอาศัย หรือว่าสิมีหม่องซ่อนอยู่ข้างล่างก็ได้นะครับเนาะ ปลาเฮา เดี๋ยวจั่งถ้ามาเบิ่งอีกทีหนึ่ง เวลาฟางข้าวเฮานี่ยุบลงไปแล้วเนาะ ว่าปลาเฮาสิมาตอดกินบ่ นี่ครับผม ตรงนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตอีกเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ นี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเฮ็ดอาหารแซนด์วิชปลานะครับเนาะ สูตรง่ายๆ สูตรประหยัด ผู้ใดก็เฮ็ดได้ครับพี่น้องครับ ตรงนี้เนาะ เพราะว่าเฮาก็มีบ่หลายอย่าง ให้มีไม้แค่นั้นแหละครับผม มีไม้ อันดับสองก็คือฟางข้าวแค่นั้นเอง เฮาก็เอามาทับถม แล้วก็จะเป็นคือบอกให้ฟังล่ะ ขี้งัว เอามาทับอีกทีหนึ่ง หรือว่าเป็นฝุ่นขี้ไก่ขี้หยังก็ได้ครับ แต่ว่าขี้ไก่เฮาอย่าใส่หลาย เพราะว่าไก่นี่ก็มันสิบ่คือฝุ่นขี้งัวนะครับเนาะ นี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเฮ็ดคลิปอาหารตรงนี้ก็คือเว้าง่ายๆ ครับ เป็นแซนด์วิชปลา อาหารปลาเฮา สูตรประหยัด แล้วก็ตรงนี้สิบ่มีได้เสียเงินพอบาทเลยครับ ของเจ้าของเอง ไม้ก็ไม้เจ้าของเนาะ ว่าง่ายๆ แล้วฟางก็ของเจ้าเอง ของเจ้าของเอง เพียงแต่เฮาใช้ตั้งแต่แรงคนแค่นั้นเองครับผม ก็พากันเอามาสองสามเที่ยวนี่ก็แล้วแล้ว นี่ครับผม ผู้บ่าวสองสามคนนี่ก็มาซอยนะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากได้ลูกเขยนี่ มีแต่ผู้หล่อๆ แข็งแรง <laughs> ผมก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ